ทำกันได้เราทำได้
อีโอเคเปล่าเดี๋ยวลองตั้งค่าก่อน ภาพแบบนี้ วันนี้จะมาปล้น <laughs> เอ้ยอะไรแล้ว อืออืออือ อือ อือ
เฮ้ยเหมือนจะได้แล้วว่ะ
ได้ปะ
เหมือนจะ
โอเคเริ่มละ มา เชิญแล้วปะ โอเควันนี้เราจะปลาลาล่นป้นป้นป้นปิ้น เข้าไปแล้วนะ เข้า เดี๋ยวกำลังไอ้นี่อยู่ โอเค เอาปล้นแบบมีคนนะจะให้คนเขาดูด้วย ทักตาหนึ่ง หรือว่ารีบไหม อ๋ออันนี้ทดสอบก็ real time ไปเลยดิเร็วๆไปเลยดิ หรือจะเอาไงหรือจะ ฮะ เปอร์เซ็นต์แบ่ง 200% โอ้โหครึ่งต่อครึ่งเลยมันไม่ต้องไอ้นี่เลยเนาะอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนไม่ได้หารนะใช่ไหม อืม อืม เดี๋ยวอันนี้ทดสอบไปก่อนรอบ น่าจะได้ กดเลยป่ะ ยังไม่ได้ปลดสักตาเลยนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว รถมารถมา
ไม่เปิดดูโทรศัพท์ ไม่เปิดดูโทรศัพท์เลย
เปิดยิงบ้านกู เข้าใจ
ไม่ได้ยิงใครก็ไม่รู้ มาพูดถึงเรื่องอะไรเกมอะไร
นี่นะครับน้องๆดูนะครับ คือ jumper เอาไม่ jumper ไปหรอแม่ <laughs> มาแล้ว เอือ <laughs> คันนี้มันแรงได้ใจจริงๆนะ เอามันไม่ใช่ที่เดิมเนี่ย Here we go นี่นะครับทุกคน อันนี้คือปล้นคาสิโน แบบชั้นใต้ดิน ไหนระเบิดเหรอ อ๋อแล้ว โหระเบิดแพ็คเบลเลอร์ เรียบร้อย <laughs>
ขยับไปตรงนี้หรอ
ไป ทางไหนวะเนี่ย อ๋อ อย่าบอกนะว่าบั๊กอ้าว เอ้ย เอาแล้ว จัมเปอร์คู่ใจ โดะ <laughs> กอบโกยกอบโกย ไป รถผีสิง จัมเปอร์ <laughs> รถคันนี้พารวย เออ ระเบิด ตุ้ม อ่ะรูดบัตร คลิป นี่นะครับถ้าเรารูดบัตรแล้วจะมีหมอกพิษออกมาเราต้องรีบออกนะครับ แต่คือว่า ระดับผมแล้วมันโหดเกินไป <laughs> บั๊กแน่เลยมันบั๊ก ระเบิดยังไม่หยุดเลยเหรอ อ้าวมีแต่ศพคนตาย ตึบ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  นี่เชิญโปรยแบงค์ด้วยโปรยแบงค์ด้วย
มันบั๊กแน่เลยนะเอ้ยไฟทุกตัวน่ะ บั๊กยังไงก็ช่างขอให้ได้ตังค์ก่อนละ
พรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ย
ใช่
ป้าย
นอนดึกไม่ได้ที่
โอ้โห โอ้โห
แต่ที่รู้นะพรุ่งนี้เรียนวันเดียวก็หยุดแล้ว
นี่นะครับปล้นเสร็จเราก็จะเอาตังค์มาให้คนแลกตังค์ ไอ้หน้าเหี่ยม
จำไว้นะครับ แลกเป็นผิวทีก็คือการโปง
ดูอยู่ นี่มีตังค์อยู่ล้านหนึ่ง คอยดูด้วยนะ
เฮ้มันเหลืออีก6 นาทีนะที่สัญญากันไว้อะ
เอ้ย
สัญญาไว้
ยิงเองแต่ไม่เอาขี่รถไป ได้6,710,277 บาท
ไม่ถึงเวลาที่ไอ้นั่นเลยพี่เจ
โอ้โห อย่างนี้ต้องกึบวิกกี้ก่อนเลย คนได้แล้วต้องกึบวิกกี้นะครับ กดไลค์ให้ด้วย
กดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์
ถูกต้องแล้ว ไป วิกกี้
กดไลค์ 2ครั้งท่านผู้ชม
กึบ เยอะ เยอะ ใช่ปะเนี่ย แม็กเชิญเราปะเนี่ย โอเค บ๊ายบายทุกคน ยังไงก็อย่าลืมติดตามชม ตอนต่อไปด้วยนะ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดหรอก
เขาขี้เกียจ
<laughs> โอเค แล้วไปตัดเอา